สวัสดีครับ ตอนเย็นของวันนี้นะครับ ผมจะพามาแนะนำท่องเที่ยวอย่างสวนกุหลาบห้วยผักไผ่หรือว่าสวนกุหลาบหลวงโครงการหลวงห้วยผักไผ่นะครับ สถานที่แห่งนี้จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงตำบลบ้านปง Amphoe Hangดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาแนะนำพื้นที่โดยรอบเลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่ถนนเข้ามาจะเป็นถนนปูนเข้ามาประมาณ 200 เมตรนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นก้าเพาะพันธุ์ต้นกุหลาบนะฮะ แล้วตรงโซนด้านนี้ที่เป็นหญ้าสีเขียวเนี่ย ก็จะเป็นลานจอดรถยนต์นะฮะ จากทางเข้ามาประมาณ 200 เมตรนะฮะ ตามถนนเส้นทางปูนแห่งนี้ จะสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ภูเขาหรือว่าดอยที่ไม่สูงที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวนะฮะ บรรยากาศดีครับ จากที่เห็นก็จะมีบ้านเรือนของชาวบ้านคนในพื้นที่ด้วย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะพามาแนะนำสวนกุหลาบห้วยผักไผ่ หรือว่าสวนกุหลาบหลวง โครงการหลวงห้วยผักไผ่นะครับ ตรงโซนทางเข้าตรงนี้นะฮะก็จะเห็นไปด้วยดอกกุหลาบสีสันต่างๆนะฮะสวยงาม แล้วเดินตามทางเดินตรงนี้นะฮะขึ้นบันไดตรงนี้ไป มองตรงด้านข้างนะฮะโรงชำเพาะพันธุ์กุหลาบนะฮะ แล้วเดินขึ้นไปก็จะเป็นสวนกุหลาบ เป็นสวนหย่อมไม้ดอกไม้ประดับ ที่เต็มไปด้วยต้นกุหลาบ เดี๋ยวพาชมกุหลาบ ตรงสองข้างทางไปก่อน สถานที่แห่งนี้ตามข้อมูลที่ผมศึกษาดูมานะฮะ จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ตอนนี้ก็เวลาเกือบ 5 โมงเย็นนะฮะ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะปิดให้นักท่องเที่ยวมาเข้าชมเนี่ย ตอนเวลาสัก 18.00 น.หรือว่า 6 โมงเย็น ตอนนี้ก็พาชมดอกกุหลาบสีต่างๆนะฮะ สีชมพู สีขาว สีแดง สีม่วงก็มี เดี๋ยวพาชมดอกกุหลาบสีม่วง เพราะว่าไม่ค่อยเจอนะฮะ พาชมดอกกุหลาบสองข้างทางนะฮะ ดอกกุหลาบหลากหลายพันธุ์ฮะ ตรงนี้ก็จะมีชื่อของพันธุ์กุหลาบอยู่ด้วย พาเดินชม ตรงจุดนี้ก็จะเป็นลานน้ำพุตรงกลางนะฮะ แต่ว่าตอนนี้น้ำพุไม่เปิดนะฮะ ตัวนี้ก็จะออกแนวสีเหลืองทองนะฮะ ชมพื้นที่โดยรอบณสวนกุหลาบแห่งนี้ พื้นที่โดยรอบก็ตกแต่งเป็นสไตล์สวนหย่อมนะฮะที่เต็มไปด้วยต้นกุหลาบ จะเป็นเนินขั้นบันไดขึ้นไปด้านบนนะครับ เดินตามขั้นบันไดขึ้นไปด้านบน ก็จะมีป้ายสวนกุหลาบหลวงโครงการหลวงห้วยผักไผ่นะครับ พาชมดอกกุหลาบสองข้างทางต่อนะฮะ เดินมาด้านบน พันนี้ก็สีเหลืองนะฮะสกายไลน์ มาชมดอกนี้หน่อย นี่ก็ดอกกุหลาบเหมือนกันมาฮะเนี่ยไม่แน่ใจ แต่ ออกดอกดีมาก ออกดอกเยอะมาก ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ดอกกุหลาบสีชมพูบานเย็น จุดนี้ก็ออกแนวสีชมพูนะฮะ ตอนนี้ผมพาเดินมาทางด้านขวามือก่อน สีชมพูบานเย็น สีชมพูอ่อน ดอกกุหลาบสีแดงอ่ะ เดินไปก็เดี๋ยวเจอดอกกุหลาบสีขาว อันนี้ก็ออก แดงนะฮะ มาชมโซนดอกกุหลาบสีขาวหน่อย โซนนี้ก็จะเต็มไปด้วยสีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะฮะ แล้วตามด้วยสีแดง เดี๋ยวมองบรรยากาศทางด้านนี้นะฮะ ก็จะเห็นเป็นโรงเพาะพันธุ์นะฮะโรงชำนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มลอดนะครับ ซุ้มลอดของต้นกุหลาบ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพ เดี๋ยวซูมตรงนี้หน่อย เมื่อกี้พาเดินไปทางโซนด้านขวาแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวผมพาเดินมาทางด้านซ้ายบ้าง ชมพันธุ์กุหลาบนะฮะ ของต้นนี้สีนี้ แล้วเดินไปต่อนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีผสมนะฮะ สีขาวชมพู ชมความสวยงามของต้นกุหลาบดอกกุหลาบอย่างต่อเนื่องนะฮะในยามเย็น พาเดินชมไปก่อน อันนี้ก็ดอกเล็กหน่อยนะฮะ สีชมพู สีชมพู สีเหลืองนะฮะ ตอนนี้ผมพาขึ้นมา ตรงเนินดอยเนินภูเขาอีกขั้นหนึ่งนะฮะ จากขั้นข้างล่างชั้นหนึ่ง ตอนนี้พาเดินขึ้นมาตรงชั้นที่สอง แล้วเดี๋ยวก็คงจะเตรียมพาเดินขึ้นไป ตรงชั้นที่สาม ตรงเนินชั้นที่3นะฮะ ชมดอกกุหลาบกันต่อ จากพื้นที่เนินดอยตรงชั้น3นะครับ ตอนนี้ก็พาเดินขึ้นมา บนชั้น4นะฮะ อีกชั้นหนึ่ง มองขึ้นไปด้านบนนะฮะ มองต้นไม้ด้านบน ต้นไม้ด้านบนก็อยู่ติดกับเส้นทางถนนนะฮะ ตรงชั้น4นี่คือก็จะอยู่ตรง ชั้นเดียวกับป้ายนะฮะ ผมพาเดินขึ้น ชั้น3ทางขวามือบ้าง เมื่อกี้พาขึ้นชั้น3และชั้น4ทางซ้ายมือไปแล้ว ตอนนี้พาเดินขึ้น ตรงชั้น3ทางด้านขวามือบ้าง เหมือนชั้น3ชั้น4ของทั้งสองฝั่งก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกันนะฮะ เดินขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ตรงจุดโซนนี้ก็จะเห็นดอกกุหลาบสีชมพูดอกใหญ่นะฮะ จากที่สังเกตเห็น ตรงโซนนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีชมพูดอกใหญ่ ตอนนี้ ปลายเดือนตุลาคมแล้ว ก็ถือว่าเข้าสู่หน้าหนาว ดอกกุหลาบน่าจะสวยนะฮะ ตรงโซนชั้น4ของทางด้านขวามือตรงนี้จะมีพื้นที่ให้เดินยาวหน่อยนะฮะ ตรงนี้ก็จะ ได้ กินลมชมวิวดอกกุหลาบ มองณมุมนี้นะฮะ จุดนี้มองเข้าไปดูสวยนะฮะ จะเป็นดอกกุหลาบสองข้างทางเลย ตรงทางเดินแล้วมองไปตรงสองข้างทางก็จะมีดอกกุหลาบ ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีชมพู สีชมพูบานเย็น สีแดงนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะพาชมวิวทิวทัศน์นะฮะ ภูเขาในพื้นที่ณแห่งนี้ ภูเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใบสีเขียวนะฮะ ที่มี บ้านเรือนของคนในพื้นที่อยู่เบื้องล่าง เดี๋ยวผมก็จะพาเดินลงไปจากณจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะไปชมร้านค้าคาเฟ่นะฮะ ของโครงการหลวงแห่งนี้ แล้วก็จะพาไป โรงเพาะพันธุ์ด้านล่างด้วยนะฮะ งั้นเดินมาทางด้านนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะพา ไปชมในพื้นที่ด้านล่างนะฮะ อ๋อพื้นที่ด้านล่างนี่คือก็ จะเป็น โต๊ะที่นั่งสำหรับร้านอาหารคาเฟ่นะฮะ แล้วก็จะอยู่ท่ามกลางสวนดอกกุหลาบด้วย ตรงนี้นะฮะพื้นที่ในส่วนของร้านอาหารคาเฟ่ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีโต๊ะที่นั่งสำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวด้วย พอดีผมมาในช่วงยามเย็นนะฮะ 5 โมงกว่าละ น่าจะเป็นช่วงที่ควรที่จะปิดให้บริการแล้ว แล้วพื้นที่ตรงโซนด้านล่างนี้ก็จะเป็นโรงเพาะพันธุ์โรงชำนะฮะจะมีหลังคา ในการคุมแสงแดด ของต้นกุหลาบด้วย ตรงโซนด้านล่างนี้ถือว่าน่าสนใจนะฮะ จะเต็มไปด้วยดอกกุหลาบออกดอกสวยแล้วก็ มีต้นกุหลาบมีดอกกุหลาบเยอะด้วย เดี๋ยวผมพาชมพื้นที่ซ้ายขวาณจุดนี้นะฮะ มองกลับไปทางร้านอาหารและคาเฟ่ของโครงการหลวงแห่งนี้จุดนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีแดงนะฮะ มาชมชื่อพันธุ์กุหลาบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโกลเด้นนะฮะจะเป็นออกแนวสีเหลืองหน่อย จุดนี้ก็จะเป็น Double Delight นะฮะ ก็พาชม ดอกกุหลาบตรงโซนด้านล่างนี้นะฮะ จะเป็นดอกกุหลาบที่อยู่ในโรงเพาะพันธุ์นะฮะที่มีหลังคาคลุม ช่วยอำพรางแสงนะฮะ แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเวลาเดินชมก็จะไม่ร้อนด้วย พาเดินชมซ้ายขวานะฮะ หลังจากที่ผมได้พาชมดอกกุหลาบบนเนินสวนหย่อมด้านบนนี้ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้พาเดินลงมาข้างล่าง พาชมดอกกุหลาบ ที่อยู่ใกล้กับร้านอาหารร้านคาเฟ่ของโครงการหลวง ซึ่งจัดเป็นพื้นที่ที่ สวยงามนะฮะสำหรับกินลมชมวิวถ่ายภาพของนักท่องเที่ยว ถ้าผมไม่ได้มาจุดนี้นี่ถือว่าน่าเสียดายมาก ตรงร้านอาหารเมื่อกี้ก็ตกแต่งได้สวยงาม ตรงพื้นที่ของ จุดนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสวนหย่อมในร่มอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ อุโมงค์ตรงนี้ดูน่าสนใจมากนะครับ เดินมาก็จะเห็นดอกกุหลาบสีชมพูนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นสระน้ำแอ่งน้ำนะฮะ ดีนะครับที่ผมเดินลงมาโซนด้านล่างนี้ มิฉะนั้นถือว่าเสียดายนะฮะ สวยกว่าจุดด้านบนเมื่อกี้ซะอีก จุดนี้ดอกกุหลาบสีแดงนะฮะ มาชมชื่อหน่อย ถือว่าเป็นดอกกุหลาบสีแดงดอกใหญ่นะฮะ ต้นกุหลาบในกระถางนะฮะ ดอกสีชมพูสวยงาม ดอกกุหลาบดูสวยงามมากนะฮะ จะเป็นดอกกุหลาบสีม่วงเข้มนะฮะ พาชมตรงจุดนี้ แล้วก็เดินชมสองข้างทางต่อ ชมดอกกุหลาบสีขาวนะฮะ ด้านล่างนี้ถือว่ามีต้นกุหลาบเยอะ และออกดอกเยอะ แล้วจัดพื้นที่เป็นสวนหย่อมได้สวยงาม มีหลังคาปกคลุมนะฮะ อำพรางแสงให้น้อยหน่อย ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของโรงเพาะพันธุ์นะฮะ โรงชำนะฮะ ดอกกุหลาบสีชมพู ดูสวยงามมาก ออกดอกเยอะนะฮะ ณ จุดนี้ ตอนนี้ผมเดินกลับมาถึงจุดเดิมแล้วฮะ ตรงจุดที่เป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่ของโครงการหลวงแห่งนี้
สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวอย่างสวนกุหลาบห้วยผักไผ่หรือว่าสวนกุหลาบหลวงโครงการหลวงห้วยผักไผ่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงตำบลบ้านปง Amphoe Hang Dong จังหวัดเชียงใหม่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ